หนึ่ง เขาบอกว่าโรงงานผลิตกล่องดินสอแห่งหนึ่ง มีค่าใช้จ่ายในการผลิตกล่องดินสอ ขีดคำว่าค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายนี่คือต้นทุนหรือกำไร ค่าใช้จ่ายในการทำกล่องดินสอ ต้นทุนหรือกำไร เออ ต้นทุน เขียนเลยนะ ต้นทุน เขาบอกว่าต้นทุนในการผลิตกล่องดินสอเนี่ย ยี่สิบหก บาท ต่อหนึ่งกล่องหรือหลายกล่อง เออ มันมีคำว่ากล่องละ ก็คือต่อหนึ่งกล่อง อันนี้คือต้นทุนนะ และยังไงต่อนะ มีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ สัปดาห์ละ สามหมื่น ก็อาจจะเป็นแบบพวกค่าน้ำค่าไฟ ค่าพนักงานพวกนี้ ต่อสัปดาห์นะ อ่านดีๆนะ ต่อหนึ่งสัปดาห์ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ สามหมื่น บาท ต่ออะไรนะ หนึ่งสัปดาห์ ถ้าสองสัปดาห์ก็หกหมื่น แล้วบอกอีกว่าโรงงานขายกล่องดินสอ ขีดคำว่าขาย มันคืออะไรนะ ราคาขาย ใช่ไหม ก็เข้าขาย สามสิบ เพราะว่ามันจะต้องขายแพงกว่าต้นทุนอยู่แล้ว ต้นทุน ยี่สิบหก ไง เพราะฉะนั้นให้ราคาขายมา สามสิบ บาท อ่ะ กล่องละเหมือนกันก็คือต่อหนึ่งกล่อง จงหาว่าในหนึ่งสัปดาห์ แสดงว่าเขาสนใจในหนึ่งสัปดาห์อยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายนี่ต้องเป็นเท่าไหร่นะ เออ ต้องใช้ สามหมื่น คือเขาสนใจในหนึ่งสัปดาห์อยู่แล้ว เขาเลยถามว่าในหนึ่งสัปดาห์จะต้องผลิตกล่องดินสออย่างน้อยที่สุดกี่กล่อง งั้นพี่สมมุติว่าผลิต x กล่องนะ พี่สมมุติตัวแปรขึ้นมาเองว่าให้ผลิต x กล่อง เพราะแล้วเขาถาม x นี่แหละ ให้ผลิต x กล่อง อันนี้คือตัวแปรที่สมมุติขึ้นมานะว่าผลิตกี่กล่องนะ x กล่อง จึงจะอะไรนะ ไม่ขาดทุน จึงจะไม่ขาดทุน คืออะไรวะ ไม่ขาดทุน ถ้าคำว่าไม่ขาดทุน ได้กำไรถือว่าไม่ขาดทุนไหมได้กำไร ก็ถือใช่ไหมอย่างนี้นะ คำว่าไม่ขาดทุนน่ะได้กำไรก็ถือว่าไม่ขาดทุน คำว่าได้กำไรคือกำไรเป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวกเขียนเก็บไว้นะคือกำไรมากกว่าศูนย์ อันนี้คือได้กำไร ไอ้นี้เอาด้วยเนาะเพราะว่ามันก็ถือว่าไม่ขาดทุน และเท่าทุนนะ ก็เอาด้วยเพราะว่าก็ถือว่าไม่ขาดทุน แต่อีกอันนึงพี่ไม่แบ่งนะอีกอันนึงก็มันมันก็ต้องมีแค่สามแบบมีได้กำไรเท่าทุนแล้วก็ขาดทุนขาดทุนคือเขาเอาหรือไม่เอาอยู่แล้ว ไม่เอาอยู่แล้ว เท่าทุนนี้คือกำไรยังไงนะ เป็นศูนย์ กำไรเป็นศูนย์ เอาแล้วเราจะจะตั้งสมการไว้ยังไง สรุปสรุปมันต้องมันมันต้องกำไรมากกว่าศูนย์หรือกำไรเท่ากับศูนย์ เออต้องรวมกันอันไหนก็ได้ คือคือคำว่าอันไหนก็ได้อะมันใช้คำว่าหรือ มันใช้คำว่าหรือ เออมันก็เลยรวมร่างกันเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ เพราะฉะนั้น เอ่อตัวที่เราตั้งต้น เราต้องตั้งต้นว่ากำไร มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ยตั้งต้นแบบนี้ เพราะว่ามันจะมากกว่าก็ได้มันจะเท่ากับก็ได้เพราะว่าถือว่าไม่ขาดทุน แล้วยังไงต่อ คุ้นสมการกำไรไหม เออขายอะไรนะ ขายลบทุน กำไรอะเกิดจากขายลบทุน ถ้าถ้าเขียนเต็มๆก็ต้องบอกว่าราคาขายลบต้นทุน ก็คือราคาขายลบต้นทุน ราคาขายให้มายัง ให้มาแล้วได้สามสิบ ถูกไหม เออต้องสามสิบอะไรนะเออเพราะว่า เราไม่ได้ผลิตหนึ่งกล่องเราผลิต x กล่องเราถ้าถ้างงนะเราอาจจะเทียบแบบนี้ก็ได้ว่าให้สามสิบบาทมันคือหนึ่งกล่อง ถ้าใครงงเทียบแบบพี่นะก็คือเทียบว่าหนึ่งกล่อง ราคาสามสิบบาท แล้วเราผลิต x กล่องเพราะว่ามันคือตัวแปรที่เราหาแล้วก็สมมุติขึ้นมา ถ้าผลิต x กล่องก็ไขว้ไปราคาก็ต้องเป็นเท่าไหร่นะ สามสิบ x บาทเป็นการเทียบอัตราส่วนมาจากตาราง เพราะฉะนั้นราคาขายจริงๆต้องขายเท่าไหร่นะ สามสิบ x บาท แล้วไปลบกับต้นทุน เฮ้ยต้นทุนนี่ยังไงนะมันมันกล่องละเท่าไหร่นะ ยี่สิบหก แสดงว่าหนึ่งกล่องอ่ะยี่สิบหกบาทจากตรงนี้นะ x กล่องก็ยี่สิบหก x อ่ะถูกไหม ไม่เพราะว่า เออต้นทุนมันมีสองอย่างมีจากกล่องดินสอจริงแล้วก็อื่นๆค่าใช้จ่ายอื่นเท่าไหร่นะ สามหมื่นแสดงว่าต้นทุนอ่ะต้องเป็น ยี่สิบหก x บวก สามหมื่น เนี่ยโจทย์จริงๆแก้แค่นี้ แก้แค่นี้แต่ว่ากว่าจะได้สมการวุ่นวาย ในจริงๆแก้เท่านี้เลย แจกลบเข้าไป เราจะได้เป็น สามสิบ x ลบ ยี่สิบหก x ลบ สามหมื่น เราจะได้ สี่ x ป่ะ มากกว่าหรือเท่ากับ สามหมื่น แล้วก็เอาสี่ไปหาร แสดงว่า x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สามหมื่น หารด้วยสี่ ครับรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวเราเร่งเครื่องไป ฮะ อะไรนะ ไม่บอก เออเขาถามว่าอะไรนะ อย่างน้อยเออเขาถามว่าน้อยสุด เขาถามขั้นต่ำอ่ะ ใช่ไหมเขาถามขั้นต่ำอ่ะ เบฟเขาเก่งนะเนี่ย เออ ไฟแรงไฟแรงเบฟเบฟ <laughs> ไฟเรียนใช่ไหม สี่เจ็ดยี่แปด เหลือสอง ข้างหลังมีศูนย์สี่ห้ายี่สิบแล้วก็ศูนย์ แสดงว่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ เท่าไหร่นะ เจ็ดพันห้าร้อย แล้ว x คือจำนวนกล่องที่ผลิต แล้วเขาถามว่าอะไรนะ เออเขาถามว่าจะต้องผลิตกล่องดินสอมีคำว่าอย่างน้อย อย่างน้อยคือขั้นต่ำ จำคำนี้ไว้นะ อย่างน้อยคือขั้นต่ำ อย่างน้อยคือขั้นต่ำ ขั้นต่ำต้องกี่กล่องน้อยสุดเลย เจ็ดพันห้าร้อย ตอบ เจ็ดพันห้าร้อย กล่อง ต้องอย่างน้อยนะ อย่างน้อย น้อยที่สุดคือ เจ็ดพันห้าร้อย กล่อง จึงจะไม่ขาดทุน